สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องไนท์สวีเดนนะคะไนท์ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลย เพราะว่าไม่มีอะไรช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของฤดูใบไม้ผลิแต่ก็ยังมีหิมะหลงฤดูอยู่ดูสิ ต้นไม้ยังไม่มีใบไม้เลยตอนนี้ ก็รอช่วงหน้าเก็บผักไนท์ก็จะมีวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ ช่วงนี้ก็ไนท์ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำวิดีโอ เพราะว่าเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วย เป็นไงกันบ้างคะนี่ ช่วงนี้ก็เหมือนจะเป็นหวัด เพราะว่าหน้านี้ฤดูเดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็หิมะ เดี๋ยวก็แดดเนาะแต่ก็ยังหนาวอยู่วันนี้รู้สึกว่าหนาวอยู่วันนี้ก็จะฝึกงานนะคะ แต่ว่านายไม่ได้ไป เพราะว่านายก็ไม่สบายก็เลยหยุดพัก นี่หิมะตกเมื่อวานหรือว่าเมื่อคืนเนี่ยต้นไม้ก็ยังไม่มีใบไม้เริ่มออกนายเห็นเขาเก็บกระเทียมป่าแล้วแต่ว่าแถวที่นายอยู่นายยังไม่เคยเจอนะครับนายก็ยังไม่มีโอกาสได้เก็บกระเทียมป่าเลยบรรยากาศดีแต่ว่าหนาวครับวันนี้ มีแดด ที่ไทยเห็นว่าร้อนร้อนมากอะช่วงนี้ก็ประมาณเดือนหน้าหรือว่าเดือนหน้านี่แหละก็น่าจะผักป่าก็เริ่มจะน่าจะเริ่มออกแล้วแหละ ก็จะมีวิดีโอให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันนี่เส้นทางเดิมแต่คิดว่าอุณหภูมิเนี่ยไม่เกิน10นะเนี่ย มือชารู้สึกว่าช่วงนี้ก็เนี่ยต้นเนี่ยส่วนมากต้นไม้เนี่ยมันจะพอมันจะเริ่มออกเขาเรียกอะไร ออกใบเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบเกสรออกมาจะเป็นภูมิแพ้กันเยอะอุ้ย